สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็อยู่กับ quest อลหมานหุบเขาคนโฉดนะครับ ใน part สุดท้าย part ที่สี่นะฮะ บทที่สี่นะ เราสามารถรับ quest กับหลินเทียนหนานที่ map หุบเขาคนโฉดได้เลยนะครับ ต่อจาก quest ที่ สอง และ สาม นะครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยนะ
有何指教？
ผมรับมาละเอ่อ กด quest เลย ยอดฝีมือต่างแดน อาจจะตัดบ้างไม่ตัดบ้างนะครับ ตรงไหนมันยาวมากก็จะตัด ถ้าเดินใกล้ๆก็ไม่ตัดนะ อุตส่าห์ไปซื้อม้ามาละ ยอดฝีมือต่างแดน นี่ใช่ไหม ตีทีตัวแล้วกันนะ เนี่ยพอเจอสองตัวแล้วเป็นเงี้ย อืม ผ่าน มีม้าแล้ววิ่ง quest เร็วนิดนึงนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมตัดให้แล้วกันนะ กลับมาหาลินเทียนหนานนะฮะ ส่ง quest
近来可好？嗯，有事吗？
ไปไหนต่อ หุบเขาคนโฉด ตรงนี้ไกลเลย เดี๋ยวตัดเลย ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ พอถึงปุ๊บก็ตัดเข้าโหมดเนื้อเรื่อง กดข้าม ให้ทำอะไร กลับไปหาลินเทียนหนาน กลับไปกลับมานะครับ ตรงนี้ผมตัดนะครับ ส่ง quest ไปเรื่อยๆนะฮะ
浮萍漂泊本无根，天涯游子君莫问。
ไปหุบเขาคนโฉดอีกครั้ง โอ้ย ตกมา รู้สึกจะมีคนอยู่แถวนี้ด้วยเนี่ย ตัดเข้าฉากเนื้อเรื่อง อุ้มศพ แล้วไงต่อ ถุงกระสอบ ไงต่อ ไปสถานที่ที่ปลอดภัย มันน่ารำคาญนะเนี่ย ไอตัวนี้ เอ้า วาร์ป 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 เอ่อ ต้องฆ่าเขาเหรอ ใช่ไหม ไหวไหมเนี่ย ไหวหรือเปล่า หนามสลาเร็วกว่า ขอเปลี่ยนตำราแป๊บนึง เดี๋ยวตัดตรงนี้ให้เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวนาน เสร็จแล้ว เสร็จแล้วไปไหนต่อ บัฟก่อน เฮ้ย เดี๋ยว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 มาไงวะ ไปหาลินเทียนหนาน โอเคครับ เดี๋ยวตัดเลย กลับมาส่ง quest
想当年，
quest มันก็จะวิ่งไปวิ่งมาแบบนี้นะฮะ อาจจะดูน่าเบื่อนิดนึง ถ้าคนไม่มีม้าเดินไกลอ่ะใช้เวลานาน
我正等着你呢。勤修苦练，江湖
近来可好？
终有我的立足之地。轻生重义，救人于危难，此之谓游侠耳。
กลับเข้าไปที่เดิม คุยเสร็จปุ๊บกลับเข้าไปที่เดิมอีกเนี่ย ตัด กลับเข้ามาที่เดิม ตัดเข้าฉาก เดี๋ยวตอนวิ่ง quest นี่ผมจะตัดออกเลยนะ ไงต่อ รวมพลทุกคนบุกโจมตี ตีใครอ่ะทีเนี้ยผู้คุมกฎทมิน ไอตัวข้างบนนะ หลีเจิ้นชิว ยิงไกลๆกัน ตรงนี้ถ้าจะนานมาก ผมตัดให้ มันก็จะตายนะครับ ไปโคตรนานนะ ไม่ตายสักที เอากูตายเองซะงั้น แต่ เอ็น พี ซี ตีก็แรงแล้วนะ แค่ตัว เอ็น พี ซี ฝั่งเราตีก็แรงแล้วอะ damage เราอะตีแทบไม่เข้าอะครับ เกิดมันตรงนี้แหละ เกมมันบังคับให้เราชนะอยู่แล้วครับ อ่า เรียบร้อย ภูเขาโคนดำ ตรงนู้น เดี๋ยวผมตัดให้ โอเคครับ มาถึงจากเนื้อเรื่อง เกิดการต่อสู้เกิดขึ้น ข้ามเลย ช่วยผู้อาวุโสหลินเทียนหนาน หัวหน้าต่างแดนจัวเป่ย ไหนวะ ไม่ใช่ตัวนี้นี่ สงสัยจะเป็นตัวนี้แหละครับ เดี๋ยวนานแน่นอน ตัดเลยแล้วกัน บอกก็จะตายนะครับ อ่า เรียบร้อย ผมแนะนำว่าเราไปหลบดีกว่านะ เวลา เอ็ม พี ซี มันตีกับบอสน่ะ ปล่อย เอ็ม พี ซี ตีก็พอละ เฮ้อ เดี๋ยวตัดตรงตอนเดินไปส่ง quest แล้วกัน คนก็มาทำเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่ลงคลิปไป
敢问尊姓大名？
ส่ง quest
有何指教？天大地大，哪里没有你我一展身手的地方？有什么事？
โอเคครับ เสร็จสิ้นภารกิจนะ จุดสี่ห้าหก ผมจะแลกเป็นอาวุธแล้วกันนะ เอ่อ อืม อาวุธแล้วกัน เป็นอันว่าจบ quest ครับ ไม่มีต่อนะ มีแค่สี่บทนะครับ ก็ เราเปิดกันเลยดีกว่าว่าได้อะไรบ้างนะ ยาเปลี่ยนเอ็นหนึ่งร้อยค่าฝึกเม็ดละสองแสน ยี่สิบห้าเม็ด นะครับ ก็ได้ประมาณห้าล้านนะครับ เม็ดละสองแสน ไอ้ผิดอัน แล้วก็ได้ทิวทัศน์กระบี่ซ่อนคม ลองดูเลย กระบี่ซ่อนคม จารึกวายุทมิน อาวุธประเภท เอ่อ ไหนอ่ะ เอ่อ กระบี่ซ่อนคม ไม่เจอแฮะ ที่มีแล้ว อ๋อ นี่ไง นี่ไง กระบี่ซ่อนคมนะฮะ ก็เดี๋ยวเราใส่เลยแล้วกันนะ
嗯，有事吗？
กระบี่ซ่อนคมเป็นแฟชั่นนะครับ แฟชั่นติดตัวนะ เอามันต้องกดเปลี่ยนแปลงทิวทัศน์ก่อน โอเค ก็นี่นะฮะ เป็นแฟชั่นกระบี่นะ กระบี่ซ่อนคม โอเคครับ งั้นเดี๋ยวฝากคลิปนี้ไว้ที่ตรงนี้ด้วยแล้วกันนะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม โอเค สำหรับตอนนี้ก็ขอบคุณครับที่รับชม